สวัสดีค่ะ ชื่อกมลพร ต๊ะใจ ชื่อกิ๊กค่ะ มีปัญหาสุขภาพเรื่องต่อมน้ำเหลืองโตค่ะ แล้วก็เนื้องอกค่ะ ตรงบริเวณตรงคอข้างซ้ายค่ะ สาเหตุเกิดจากเราทำงานโรงงานค่ะ ทำมา ยี่สิบ ปีก็เลยมีสารพิษตกค้างในร่างกายค่ะ เริ่มแรกก็มีการปวด ปวดตรงต้นคอแล้วก็บวม เราไม่กล้าออกจากบ้านเลยค่ะ ก้อนโตขึ้นมากแบบ คอเราปกติแล้วอยู่ๆมีก้อนอะไรอ่ะ ก้อนเท่ากำปั้นเลยอยู่ตรงคอนะคะ แล้วก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่า เราอ่ะเป็นก้อนเนื้อใหญ่ไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองธรรมดา หมอก็บอกว่าถ้าเราจะผ่า ห้าสิบห้าสิบ ครึ่งผ่าแล้วเราไม่รู้ว่าหายหรือเปล่า เครียดมากเพราะว่าเราดูแลพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวลูก ลูกก็ยังเล็กแล้วก็เรียนอยู่นะคะ เรายืนอยู่เนี่ยเราดูแลทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดขาดเราไปคนนึงอ่ะ ครอบครัวเราจะทำยังไง อ่ามีคนเขา แนะนำ คนนี้เขาชื่อคุณอาติ๊กอยากดัน เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดี แล้วเราก็มาศึกษาแล้วก็ทานตัวนี้เลย ไหนๆก็จะตายแล้ว ทานให้มันรู้ไปเลยว่ามันดีไม่ดี ทานทุกสีที่มีทานวันละสี่สิบห้าเม็ด อยากพิสูจน์มันว่าเป็นยังไง พอเราไปอีกทีหนึ่งสามเดือน คุณหมอบอกว่า ไม่ต้องมาผ่าแล้วนะ เพราะว่าก้อนมันไม่มีแล้ว แล้วก็เชื้อตรวจแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไรเลย ต่อมน้ำเหลืองคุณก็เป็นปกติแล้ว เรื่องสุขภาพคนในครอบครัวทุกคน แล้วก็เรื่องการเงินนะคะ แล้วก็ชีวิตเป็นอยู่ประจำวัน ทุกวันนี้ไม่ลำบาก ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ Pollitin ค่ะ ที่เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ